สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนะคะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ โรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยตรวจคัดกรองชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนสักทอง เทศบาลนครแม่สอดจัดเตรียมสถานที่สำหรับการรับสมัครบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาลในตำแหน่งต่างๆ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จัดประชุมโครงการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านใหม่ ชุมชนวัดหลวงร่วมกับชุมชนบัวคูณ ออกทำการพัฒนาพื้นที่พร้อมออกพ่นยากำจัดยุงป้องกันไข้เลือดออก โรงพยาบาลแม่สอดจัดอบรมโครงการแกนนำครอบครัวต่างชาติในเขตเทศบาลนครแม่สอด โรงพยาบาลแม่สอดจัดอบรมโครงการแกนนำครอบครัวต่างชาติในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนูรุนอิสลาม ชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด โรงพยาบาลแม่สอด จัดอบรมโครงการแกนนำครอบครัวต่างชาติ ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ให้กับชาวต่างชาติ แรงงานต่างด้าวชาวพม่า ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ โดยมีนายชิดขันแก้วประธานชุมชนอิสลาม เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมและนางสาวปัทมพรใจยาเก๋ เจ้าหน้าที่ฝ่ายงานสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีแรงงานต่างชาติชาวพม่าเข้าร่วมรับฟังการอบรมในครั้งนี้จำนวน หกสิบ คน ด้วยโรงพยาบาลแม่สอดได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขปัญหาสาธารณสุขต่างชาติ ด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันและควบคุมโรค การดูแลด้านสุขภิบาลอาหารและสิ่งแวดล้อม ในรูปแบบเชิงรุกและเชิงรับเพื่อให้ประชากรต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่มีสุขภาพดี ไม่นำโรคติดต่อมาแพร่กระจายสู่คนไทยในพื้นที่ และเพื่อให้สามารถเข้าถึงกลุ่มประชากรต่างชาติในพื้นที่ การดำเนินงานจึงได้มีการจัดหาเครือข่ายด้านสาธารณสุขในพื้นที่ระดับครอบครัว เป็นผู้ที่มีความสำคัญที่จะช่วยดูแลสมาชิกภายในครอบครัวด้านสุขภาพเบื้องต้นได้เป็นอย่างดี อันจะไปสู่การมีสุขภาพที่ดี รู้ถึงวิธีป้องกันที่จะทำไม่ให้เจ็บป่วยรู้ถึงวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้น เมื่อเจ็บป่วยสามารถดูแลตัวเอง ไม่ให้ป่วยจนอาการหนักมากขึ้น สามารถทราบถึงโรคติดต่อที่สำคัญ และวิธีป้องกันตัวเองจากโรคติดต่อ รู้จักเครือข่ายสาธารณสุขในชุมชนและสถานบริการสาธารณสุขที่สามารถเข้าไปใช้บริการได้ในพื้นที่ ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงได้มีการจัดการอบรมโครงการแกนนำครอบครัวต่างชาติในครั้งนี้ขึ้นมา ชุมชนวัดหลวงร่วมกับชุมชนบัวคูณออกทำการพัฒนาพื้นที่พร้อมออกพ่นยากำจัดยุงป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ ประธานชุมชนวัดหลวงพร้อมสมาชิกชุมชนวัดหลวงร่วมกับประธานชุมชนบัวคูณคณะกรรมการชุมชนคณะกรรมการผู้สูงอายุคณะกรรมการอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนบัวคูณและชาวบ้านในชุมชนบัวคูณร่วมกันจัดกิจกรรมออกพัฒนาชุมชนบัวคูณเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยทำการตัดถางหญ้าเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้และทำการเก็บกวาดขยะเพื่อให้ภูมิทัศน์ในชุมชนดูงามสะอาดตาไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคส่วนทางด้านประธานชุมชนวัดหลวงได้นำสมาชิกชุมชนวัดหลวงเข้าทำการขุดลอกท่อระบายน้ำที่มีการอุดตันตามท่อระบายน้ำในชุมชนซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่เนื่องจากการระบายน้ำมีเศษขยะดินทรายเข้าไปอุดตันภายในท่อ เป็นการรองรับปัญหาในช่วงฤดูฝนอีกด้วยฝ่ายทางด้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนบัวคูณได้นำสมาชิกออกแจกจ่ายทรายอเบตใช้ใส่ในน้ำป้องกันลูกน้ำยุงลายพร้อมได้ทำการออกฉีดพ่นสารเคมีกำจัดยุงลายในแต่ละหลังคาเรือนในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนเป็นอย่างดี เทศบาลนครแม่สอดจัดเตรียมสถานที่สำหรับการรับสมัครบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาลในตำแหน่งต่างๆค่ะ นายเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดประธานคณะกรรมการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการพนักงานเทศบาลนครแม่สอดได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่พร้อมพนักงานเทศบาลนครแม่สอดจัดเตรียมสถานที่สำหรับการรับสมัครบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาลในตำแหน่งต่างๆในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดด้วยเทศบาลนครแม่สอดจะดำเนินการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาลในตำแหน่งต่างๆอาศัยอำนาจตามความในประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดตากเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการคัดเลือกโดยการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกอบมติคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดตากในการประชุมครั้งที่ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงประกาศรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาลสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจำนวน ยี่สิบสอง ตำแหน่ง สามสิบ อัตรา ผู้ประสงค์จะสมัครสอบให้สมัครสอบแข่งขันได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ ณ อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยตรวจคัดกรองชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนสักทองค่ะ เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานจักษุวิทยาออกหน่วยตรวจคัดกรองสายตาในผู้สูงอายุชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนสักทองที่ทำการชุมชนสักทองภายในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยทางเจ้าหน้าที่กลุ่มงานจักษุโรงพยาบาลแม่สอดได้ทำการตรวจคัดกรองโรคต้อกระจกต้อหินให้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาเพื่อค้นหาและพร้อมทำทะเบียนประวัติผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางด้านสายตาและทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดจะได้ออกหน่วยให้บริการตรวจคัดกรองโรคต้อกระจกต้อหินและโรคที่เกี่ยวกับสายตาให้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปและหากมีการจัดตารางโครงการตรวจคัดกรองสุขภาพครั้งต่อไปทางทีมข่าว พี News วัน จะนำมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจัดประชุมโครงการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านใหม่ค่ะ ณ ห้องประชุมเขตเศรษฐกิจพิเศษเทศบาลนครแม่สอดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจัดประชุมโครงการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านใหม่โดยมีนายธเนศ พรหมพงศ์รองปลัดเทศบาลนครแม่สอดเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักปลัดและตัวแทนชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดและเจ้าหน้าที่ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก นำโดยพันตำรวจโทชัยวรุษพร้อมญาติและเจ้าหน้าที่อีกสามนายร่วมเข้าประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยการประชุมว่าด้วยเรื่องของการจัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านใหม่โดยจะกำหนดให้มีการฝึกอบรมขึ้นในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยการขอความร่วมมือกับ ยี่สิบ ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดส่งผู้สมัครใจเข้าฝึกอบรมชุมชนละ สิบ คนเป็นอย่างต่ำแต่หากภายในชุมชนใดมีผู้ที่สนใจมากกว่า สิบ คนก็สามารถเข้ารับการฝึกอบรมได้ซึ่งการจัดฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านใหม่ในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยผู้ที่สนใจเข้ารับการฝึกอบรมสามารถลงชื่อเข้ารับการฝึกอบรมได้ที่ประธานชุมชนทุกชุมชนผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมสำเร็จจะได้รับพระราชทานผ้าพันคอซึ่งเป็นเครื่องหมายของลูกเสือชาวบ้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งเกี่ยวกับลูกเสือชาวบ้านไว้ว่าลูกเสือชาวบ้านคือชาวบ้านไม่สมควรมีเครื่องแบบผิดแปลกไปจากประชาชนคนธรรมดาทั่วไป ควรมีเพียงเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ของประชาชน ผู้ที่ได้ผ่านการอบรม วิธีการของลูกเสือชาวบ้าน แสดงถึงการเป็นประชาชนที่ดี เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม ต่อชาติบ้านเมือง เครื่องหมายดังกล่าวประกอบด้วย ผ้าผูกคอ ปลอกรัดผ้าผูกคอ และตราหน้าเสือพระองค์ท่าน จะพระราชทานแก่ประชาชนที่สำเร็จการอบรม ตามหลักสูตรลูกเสือชาวบ้านทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาในช่วงนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงต่อไป ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
တုံညာကလွဲပြီးဘာတစ်ခုမှမရှိခဲ့ရှိစဖို့ခက်ခဲငါရဲ့ပန်းနိုင်လေအခုတော့အလုံးပြည့်စည်သွားပြီပဲကြိုးစားပြီးချော်ပြန်လဲငါတရှုံးနေပဲအိမ်မက်တစ်ခုလိုရွက်လွင်နေစေ။
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာสวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็เช่นเคยคุณผู้ชมท่านใด ที่กำลังทำภารกิจส่วนตัวอยู่ก็ลอง มาเรียนรู้ภาษาพื้นบ้านกับทางรายการของเราไปพร้อมๆกัน วันนี้ทางรายการอยากจะนำคุณผู้ชมได้มาเรียนรู้เป็นบทสนทนาเช่นคำว่า บามะมะลูดอบู บามะมะลูดอบูก็มีความหมายในภาษาไทยว่าไม่อยากได้อะไรหรือไม่ต้องการอะไรแล้ว คุณผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสได้เรียนรู้ได้ฟังได้ ชมบ่อยๆคุณผู้ชมลองนำประโยคนี้ลองไปใช้ในชีวิตประจำประจำวันดูแล้วคุณผู้ชมก็จะสามารถที่ใช้ภาษาพื้นบ้านของเรากับเจ้าของภาษาได้อย่างถูกต้องสำหรับวันนี้นั้นขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าเมงกลาวะสวัสดีครับ
အယောင်ဝဲတောနဲ့တောင်ဆွဲလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းရှိလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းရှိမူ
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง ขอความร่วมมือป้องกันไฟป่าและงดเว้นการเผาวัชพืช ในช่วงฤดูแล้งของทุกปี จังหวัดตากจะประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรง และจากการเผาวัชพืชของเกษตรกรเป็นประจำทุกปี ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชน รวมทั้งมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน จึงใคร่ขอความร่วมมือในการงดเว้นการจุดไฟในป่าทุกกรณีโดยเด็ดขาด รวมทั้งควบคุมการเผาวัชพืช หากมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูก จะต้องมีการทำแนวกันไฟ และควบคุมการเผาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ลุกลาม หากพบเห็นไฟไหม้ป่า หรือไฟไหม้ในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ ขอให้ช่วยดับ หรือแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่า หรือโทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และ หนึ่งสามหกสอง หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
รณรงค์หยุดเผาขยะเพื่อลดปัญหาหมอกควัน ลดปัญหาสุขภาพ ลดอุบัติเหตุ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หยุดลักลอบจุดไฟ เผาเศษหญ้าแห้ง เศษขยะในชุมชน หมู่บ้าน และตามถนนหนทางต่างๆ รวมทั้งริมข้างทางรถไฟโดยเด็ดขาด เพราะจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหาหมอกควัน
โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ คนในชุมชนควรช่วยกันสอดส่องดูแล เฝ้าระวัง หรือเตือนยับยั้ง อย่าให้จุดไฟเผาไร่ เผาขยะ หรือจุดไฟเผาป่า สำนึกถึงส่วนรวมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ประกาศโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้กำหนดการเปิดรับสมัครนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โดยมีการจำหน่ายใบสมัครและรับสมัครณโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแบ่งเป็น สาม ประเภทดังนี้ ประเภทโควต้า รับสมัครวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทความสามารถพิเศษ รับสมัครในวันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทนักเรียนทั่วไป รับสมัครในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และนักเรียนทุกประเภทจะทำการสอบพร้อมกันในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศเทศบาลนครแม่สอด รับสมัครสอบแข่งขันบุคคลเพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงประกาศรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด จำนวน ยี่สิบสอง ตำแหน่ง สามสิบ อัตรา ผู้ประสงค์จะสมัครสอบให้สมัครสอบแข่งขันได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ ณ อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ได้จัดบรรพชาสามเณรและธรรมจารินี ภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รุ่นที่ สี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยรับสมัครนักเรียนชายและหญิงอายุตั้งแต่ เก้า ปีขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน โดยมีพิธีบรรพชา ณ สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ประกาศมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตร รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ศูนย์การเรียนรู้ จังหวัดตาก เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยวิธีการเรียนการสอนโดยคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชา เดินทางมาสอนโดยตรงที่ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนสรรพวิทยาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในการนี้ศูนย์การเรียนรู้จังหวัดตากแม่สอดได้เปิดทำการรับสมัครนักศึกษาใหม่รุ่นที่แปดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในวันเสาร์และอาทิตย์ ณ สถานที่รับสมัครโรงเรียนสรรพวิทยาคม อาคาร สอง ห้อง สองสองแปด และ สองสามแปด ติดต่อผู้ประสานงานคุณน้อย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ เก้า แปด ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สถานที่รับสมัครณเทศบาลนครแม่สอด กองวิชาการ ติดต่อผู้ประสานงานคุณแววดาว โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด หก สาม ห้า ห้า ขอเชิญร่วมงานการอบรมสัมมนาเรื่อง ก้าวรุกตั้งรับสู่ประชาคมอาเซียน บทบาทท้องถิ่นไทย การเตรียมความพร้อม การจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด และท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์กลางการแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หรือศูนย์โอท็อป ในครั้งนี้ท่านจะได้พบกับการแสดงสินค้าอัญมณีแห่งเอเชีย งานแสดงสินค้าโรงงานราคาถูก Factory Outlet และการจัดนิทรรศการอาเซียนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด และท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด โรงเรียนสรรพวิทยาคม เปิดจำหน่ายใบสมัครล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องวิชาการ ทั้งห้องเรียนพิเศษ เอ็ม พี เอ็ม อี พี Smart และห้องเรียนทั่วไป โดยจะเริ่มเปิดเรียนทุกระดับชั้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ พี พี เอช เอ ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ต่อ หนึ่งศูนย์สอง ห้องวิชาการ โรงเรียนสรรพวิทยาคม ประกาศสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก กำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือยื่นแบบผ่านเว็บไซต์สรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา